แดงจนแสบตานะครับ ตัวนี้แดงจนแสบตาพี่น้องเบิ่งแข้งขาใหญ่นะครับ เชื่องเนาะครับพี่ชันเนาะตัวนี้เนาะนะครับ เชื่องเชื่องอุ้ยพี่น้องเบิ่งน้ำไต้น้ำเทิงครับผมนะครับ ผมอุ้ยนะครับ นอกตั้งหลังตรงเอาบัดนี้เบิ่งลูกเพิ่นแน่ลูกก็เป็นตัวแม่เนาะพี่ชันได้ได้ได้จักเดือนแล้วครับ
สองเดือนนะครับ
ตื่นเช้าขึ้นมาอีแม่ก้มหน้าใส่มือถือ
ลูกได้สองเดือนแล้ว ป๊าดพี่น้องครับผมเบิ่งลูก นี่คือเอ่องัวที่เอ่อ
อีพ่อก็เฮ็ดคือคือเล่นมือถือนั่งอยู่หน้าบ้าน
ให้ลูกดีเขาเอิ้นว่าพันธุดี
เล่นเฟซแชทไลน์บ่สนใจการงาน
นะครับ พี่น้องเนาะ นะครับกล้องกล้องผมสิไกลแน่จักหน่อย
จนว่าหนูนั้นบ่ได้กินของสอบไปโรงเรียน
อืมเบิ่งเบิ่งพี่น้องครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งลูกเพิ่นครับให้ลูกงามคักเลยครับผมพี่น้องแข้งขาดีนะครับ ลูกตัวไหนเนาะ
อีแม่โพดอยู่นั่นนำว่าโสดเพิ่นเด้ค่ะ อีพ่อเพิ่นว่าโสดสนิทบ่มีไผอีหลา
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง
โควิด สามมื้อที่ผ่านมาร่วมมื้อนี้
ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่ใน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลืมกดกระดิ่งให้นะเด้อพี่น้องเด้อ
จังหวัดอีหลีก็คือสิบแปด
ครับผมพี่น้องครับผมครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งงัวสวยๆนะครับ อยู่ที่อ่าอำเภอนะครับลำทับเมนชัยเนาะพี่น้องเนาะนะครับ จังหวัดนครราชสีมาเด้เนาะ
ครับผม
ครับนครราชสีมาเอามาพ่อครับเจ้าของงัวเพิ่นครับเจ้าของฟาร์มเพิ่นครับผมสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ
สวัสดีครับ
พี่หยังเนาะครับ
ชัดครับ
อ่าพี่ชัดเนาะครับเนาะเอ๊ะพี่ชัดอ่าบ้านเฮาบ้านหยังครับผม
บ้านหนองมะเขือใหญ่ครับ
บ้านหนองมะเขือใหญ่เนาะครับเนาะโอ้งัวกะใหญ่เนาะบ่แม่นเต้นมะเขือใหญ่เด้อพี่น้องบ้านหนองมะเขือใหญ่ตำบลหยังพี่
ตำบลช่องแมวครับ
ตำบลเอ่อซองแมวช่องแมวเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
อำเภอ
ลำทะเมนชัย
ลำทะเมนชัยนะครับนครราชสีมาเนาะโคราชเฮานี่แม่นบ่ครับ
ครับผม
ครับผมนครราชสีมาเอ่อเอ่อพี่ชัดครับผมหามีผู้สนใจอยากได้งัวอ่างามๆนะครับมันมีมีหลายตัวอยู่เด้พี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่ชัดเราสิพาไปเบิ่งอ่ามีเบอร์โทรฝากไว้บ่ครับพี่ชัดครับ
มีครับ
ครับเอาเบอร์หยังครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์ แปด สอง
เก้าห้าเก้า
เก้า ห้า เก้า
หกสามหนึ่งหกครับ
หก สาม หนึ่ง หกเนาะพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้หน้าจอเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องสนใจอ่าโทรมาสอบถามพี่ชัดได้เอ่อมื้อนี้มีมีเปิดแบงค์บ่ครับพี่ชัดครับ
ครับผม
ครับครับแม่แม่นี่บ่ครับ
ครับผม
โอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งงามงามครับผมพี่น้องงัวแม่นี่สูงประมาณนะครับเอ่อร้อยห้าสิบอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะบวกลบร้อยห้าสิบบวกลบโดยประมาณนะครับตามสายตาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นสิเบิ่งอ่าส่งจอยแหน่ลงอ่าจักหน่อยแต่ถึงลักษณะพี่น้องครับงัวอ่าสิคลอดนี่ก็อย่าเฝ้าเลี้ยงให้มันอ่าอ้วนหลายเนาะครับเนาะมันมันสิลำบากตอนคลอดนะครับผู้เลี้ยงไม่ก็สิลำบากเนาะพี่น้องเนาะเอาพี่ชัดครับผมอ่างัวแม่นี่ท้องท้องแล้วอ่าเนาะครับเนาะ
ครับผม
ท้องท้องจักเดือนละครับผม
แปดเดือนแล้วครับ
แปดเดือนกว่าแล้วสิคลอดสิคลอดอ่าอ่าประมาณเดือนเดือนนี้เดือนหน้าเนาะบ่เกิน
ครับผม ครับผม
นะครับพี่นะครับเอ่อผสมพอไหนเนาะพี่ชัด
เป็นทับพ่อบ้านมันร้อยครับ
อ่าทอดพอประมาณร้อยนะครับเลือดร้อยแดงๆงามๆพี่น้องครับผมเบิ่งเต็มแม่กระแดงแล้วนะครับเนาะเป็นงัวงัวงัวลูกลูกแรกหรืองัวอ่าลูกสอง
สาวท้องแรกครับ
ครับสาวท้องแรกเด้อพี่น้องเด้ออุ้ยใหญ่ๆนะครับเครื่องโบ๊ทพี่น้องครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะไทยไทยเบิ่งอ่าขอขออนุญาตพี่ชัดครับผม
ครับผม
อ่าไทยไทยเบิ่งจักหน่อยให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับเนาะก่อนสิตัดสินใจงัวตัวนี้งามครับผมพี่น้องเอ่อเรื่องท้องบ่ต้องห่วงรับประกัน นะครับล้านเปอร์เซ็นต์บ่เป็นร้อยครับผมพี่น้องแต่ว่าผมเบิ่งแล้วบ่น่าสิเกินสองอาทิตย์นะครับอย่างหลายนะครับเบิ่งพี่น้องจิมเพิ่นอ่านั่นออกแล้วเนาะครับเนาะขยายออกแล้วนะครับเบิ่งทั้งนะครับอ่า ไทยเพิ่นบันไทยนะครับรูปลงแล้วพี่น้องนี่คือสัญลักษณ์ของงัว งัวสิออกนะครับงัวสิคลอดนะครับผมพี่น้องครับเบิ่งนะครับนมนะครับนมสีเต้าเนาะพี่ชาติเนาะครับบ่มีติงรับประกันนะครับทุกตำหนินะครับบ่ว่าสิเป็นขาทกขาถอนทรงสุดหางดอกนะครับหัวแดงนะครับผมนี่คือนะครับงัวจากอ่าพี่ชัดนะครับลำทะเมนชัยนะครับผมเสียชัดของเฮาเปิดไปเท่าไหร่เนาะครับพี่ชัดตัวนี้ครับผม
ครับผม เปิดไว้เจ็ดสิบห้าครับ
เปิดไว้เจ็ดสิบห้าโอ้ยพี่น้องเอาเอาราคางัวสิสิออกแล้วครับซื้อหนึ่งได้สองครับผมพี่น้องครับนะครับซื้อหนึ่งได้สองเจ็ดสิบห้านะครับราคาต่อรองได้เนาะพี่ชัดเนาะ
ครับผม
นะครับเอาพี่น้องสนอกสนใจผมมาต่อรองกับพี่ชัดได้เด้อเบอร์สิบผมสิขึ้นไปหน้าจอนะครับเนาะสำหรับงัวแม่ทองตัวนี้ครับสวยๆครับผมพี่น้องครับผมนะครับเอาไปเลี้ยงโอ้ยพี่น้องครับผมหรือว่าเสี่ยวไปต่อได้เลยนะครับงัวแม่นี่งามงามอีหลีครับผมพี่น้องอยู่ที่นะครับลำทะเมนชัยบ้าน
หนองมะเขือใหญ่
น้องมะเขือใหญ่ครับงัวกะใหญ่นะครับอ่ะบัดนี้มีคือได้ยินว่ามีอีกคมหนึ่งครับพี่ชัดครับ
ครับผม
ครับครับเอาไปไปพาไปเบิ้งแน่พี่ชัดเอาไปพี่น้องไปสิพาไปเบิ้งอีกอ่าคมหนึ่งได้ยินว่างัวตัวนี้อ่าพี่น้องมาถามหลายแล้วว่าสั้นนะครับเนาะ มีคนมาถามหลายแล้วนะครับกล้องสียางน้ำก้นไปจังซี่แหละครับอืมโอ้ปลูกหญ้าไปพร้อมเนาะพี่ชัดเนาะดีเลยครับสถานที่เอาแบบว่าจำกัดพี่น้องเบิ้งเพิ่นปลูกหญ้าไว้ถ่ายงัวพร้อมนะครับคอกงัวก็เฮ็ดแบบอ่า บ้านๆแต่ว่าอยู่แบบสบายครับกางมุ้งไว้พร้อมนี่บ้านนี้พี่น้องเอ้ยบ้านนี้งัวแม่ลูกอ่อนนะครับแดงจนแสบตานะครับตัวนี้แดงจนแสบตาพี่น้องเบิ่งแข้งขาใหญ่นะครับ เชื่องเนาะครับพี่ชันเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผม
นะครับเชื่องเชื่องอุ้ยพี่น้องเบิ่งน้ำไต้น้ำเทิงครับผมนะครับผมอุ้ยนะครับ นอกตั้งหลังตรงดีเลยครับงัวแม่นี่ครับผมหางเป็นพุ่มใหญ่นะครับลักษณะถึงลักษณะก็เลยครับพี่น้องเบิ่งแดงแดงแดงบ่มีหมองขาวครับผมพี่น้องขาวเนี่ยแต่แขวครับผม <laughs> โอ้ยยามใจกล้องครับผมพี่น้องเออเพิ่นสิตื่นกล้องเนี่ยเอาบัดนี้เบิ่งลูกเพิ่นแน่ลูกก็เป็นตัวแม่เนาะพี่ชัน
ครับผมลูกแม่
ได้ได้ได้จักเดือนแล้วครับ
สองเดือนแล้วครับ
ลูกได้สองเดือนแล้วป๊าดพี่น้องครับผมเบิ่งลูกนี่คือเอ่องัวที่เอ่อ ให้ลูกดีเขาเอิ้นว่าพันธุดีนะครับพี่น้องเนาะนะครับกล้องกล้องผมสิไกลแน่จักหน่อยอืมเบิ่งเบิ่งพี่น้องครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งลูกเพิ่นครับให้ลูกงามคักเลยครับผมพี่น้องแข้งขาดีนะครับลูกตัวใดเนาะนี่พอพอตัวใดเนาะครับ พี่ชัน
พอ ซีไว้ครับ
เออแมนครับผมผมกับว่าสีว่าอยู่นะครับสัญลักษณ์ของอ่าสีไว้สีมีอ่าเอิกอ่าดังๆเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะโอ้งาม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 พี่น้องครับคมนี่ผมมันเอ่อเข้าใกล้บ่ได้ผมย่านเนาะพี่น้อง
มันแม่อ่อนอยู่
เพิ่นเพิ่นเพิ่นแม่ลูกอ่อนเพิ่นส่งสีหวงหวงลูกแน่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่างามงามแท้ๆครับงัวแม่นี่ครับผมพี่น้องเอาเดี๋ยวผมสิไทยบุดวนไกลๆให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะอ่ะเอานะครับเบิ่งแข้งขานะครับอุ้ยงัวแม่นี่ สุดยอดเลยครับพุ่นลูกสาวเพิ่นนะครับลูกสองเดือนเนาะ
ครับผม
พี่ชัดนี่ครับงัวสองเดือนเบิ่งในเพียงพี่น้องนะครับครับบ่งบอกพันธุกรรมที่สุดยอดมากเลยครับนะครับผมครับเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ที่ดีเลยครับผมตัวนี้เอ่อปล่อยบ่ครับพี่ชัดครับผม รา
ตัวนี้คัน ราคาได้กันกับปล่อยครับ
อ๋อราคาได้กันนะครับพี่น้องสนอกสนใจโทรมาถามได้เนาะครับพี่น้องเนาะนะครับราคาเท่าไหร่เดี๋ยวพี่ชัดว่าอู้ไว้ก่อนหามีผู้อยากได้กิ่งๆอยากได้แท้ๆให้อ่าโทรมาถามอ่าพี่ชัดเราเด้อครับเด้อตามที่เบอร์ที่ผมขึ้นไปเนาะครับเนาะง่วงงามๆนะครับที่อ่าลำทะเมนชัยกับเสี่ยชัดของเฮาครับผมพี่น้องโอ้ยเบิ่ง สุดยอดมากครับผมเบิ่งเบิ่งแม่เพิ่นครับนี่ครับแม่กระแดงลูกแข้งแดงครับครับผมเชียงเชียงนะครับพี่น้องมึงเออเพิ่นอยากมาเล่นน้ำนะครับนะครับงามๆครับผมพี่น้องอ่ะเอาพี่น้องครับผมสนอกสนใจโทรมาได้แต่ว่านะครับแม่นี่อุบราคาไว้หาพี่น้องสนใจอยากได้งัวนะครับแม่ลูกที่มีพันธุกรรมดีๆนะครับหรือว่าเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ดีๆพี่น้องโทรมาได้ที่เบอร์ผมขึ้นใบเด้อนะครับแต่ว่าแม่ลูกอ่อนตัวนั้นขายแน่นอนว่าสั่น
ครับผม
เจ็ดสิบห้าราคาถูกๆเนาะพี่ชัดเนาะ
ครับผม
นะครับเอาฝากไว้สำนี้กันแล้วกันพี่ชัดครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผมสวัสดี
นะครับเอาครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอาก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อกด
สวัสดีครับ
subscribe หรือว่ากดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับอยู่ดีมีแห่งกันทุกๆท่านครับผมลำด้วยลำด้วยทุกๆคนครับอุ้ยเบิ่งง่วงงามๆครับผมพี่น้องครับอุ้ยครับครับสวัสดีครับ